เรื่องงบของโอลิมปิกก่อนครับที่ขยายให้ครับ
ครับ ก็ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้ร่วมกันทำงานกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ลำดับต่อขอบคุณ ขอบพระคุณพลโทรุจแสงอุดมนะคะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณณัฐวุฒิเรืองเวชนะคะรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์ค่ะขึ้นจับรางวัลค่ะ
เป็นการเก็บตัวระยะยาวที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับเนื่องจากว่าเหตุการณ์โควิด -19 ทำให้การแข่งขันโอลิมปิกเกมส์เนี่ยถูกเลื่อนไปนะครับอย่างที่เราทราบก็คือเป็นการเลื่อนไปในกลางปีหน้าเพราะฉะนั้นเรื่องของการเก็บตัวเนี่ยครับเราก็ได้ทำงานร่วมกับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับในการที่จะอุดหนุนนะครับในเรื่องของการเก็บตัวตั้งแต่เรื่อง
ตอนนี้เหลือ3 รางวัลค่ะท่านรอง ขอ 3รางวัลค่ะท่านรอง เดี๋ยวหนูค่อยๆประกาศเรียกเลยค่ะ คุณพีรยาค่ะ กองพัสดุฝ่ายการคลังคุณพีรยากองพัสดุฝ่ายการคลังนับ 1
ก่อนที่จะ มีการปลดล็อกดาวน์ด้วยซ้ำไปนะครับคือการเก็บตัว
นับ 2นับ 3 จับเรื่อยๆเลยค่ะ
ในช่วงแรกเนี่ยเป็นการเก็บตัวแบบ Train at Home นะครับมีการฝึกซ้อมใน
คุณ คนึงนิดค่ะคุณก้อยคนึงนิด ฝ่ายกองกำกับค่ะคุณก้อยคนึงนิดฝ่ายกองกำกับนับ
ที่ของตัวเองในที่บ้านนะครับหลังจากนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บตัวได้เต็มรูปแบบแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของงบประมาณเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าทางบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยและบอร์ดกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติซึ่งมีท่านพลเอก
1 คุณก้อยคนึงนิดฝ่ายกองกำกับนับ 2
ประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเป็นประธานทั้งสองบอร์ดเนี่ยได้ให้ความสำคัญในการดูแลนักกีฬาในการเก็บตัวนักกีฬารวมถึงก็เป็นนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับท่านได้ตรวจเยี่ยมนักกีฬาด้วยตนเองนะครับแล้วก็ร่วมทีมกับทางโอลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วยในการดำเนินการนะครับตอนนี้เราก็ออกเยี่ยมนักกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะครับก็ดูเรื่องของความว่านักกีฬาต้องการอะไรนะครับขาดอะไรอยู่บ้างนะครับเราก็จะเข้าไปช่วยเสริมตรงนั้นครับ
ความคาดหวังครับโอลิมปิกครั้งนี้ครับว่าจะได้ยังไงบ้างครับ
คือโอลิมปิกครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่อาจจะเป็นโอกาสของนักกีฬาไทยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่านักกีฬาเราเนี่ยอาจจะได้เปรียบหลายๆประเทศนะครับที่ยังมีการระบาดของโควิด -19 อยู่อย่างมากตอนนี้เนี่ยเราสามารถฝึกซ้อมได้ตอนนี้เราสามารถที่จะกลับมาในกิจกรรมการแข่งขันได้บ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในวิกฤตก็อาจจะเป็นโอกาสได้นะครับในเรื่องของการเตรียมการให้ดีขึ้นในการเน้นจุดอ่อนต่างๆนะครับของนักกีฬามากยิ่งขึ้นนะครับแต่เหรียญรางวัลนะครับเรายังไม่อยากที่จะไประบุนะครับว่าเราต้องการกี่เหรียญและจะได้กี่เหรียญบ้างแต่เรียนว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับเราได้อยู่2ชนิดกีฬาคือกีฬามวยกับกีฬายกน้ำหนักปีนี้นะครับเนื่องจากมีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะหวังเหรียญในเรื่องของยกน้ำหนักได้นะแต่มวยสากลเรามีนักกีฬาดาวรุ่งขึ้นมามากมายนะครับเราก็ยังหวังในเรื่องของมวยอยู่นะครับแต่ว่าที่พิเศษกว่าปีอื่นก็คือว่าเรามีหวังเหรียญทองหลากหลายขึ้นเรามีแบดมินตันเรามีกอล์ฟเรามีเทควันโดนะครับที่สามารถที่จะเป็นความหวังให้ประเทศไทยนะครับแล้วก็คนไทยได้ลุ้นได้นะนอกจากนั้นพาราลิมปิกครั้งนี้เรา qualify ได้เยอะค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็จะเป็นความหวังของคนไทยได้อีกมากพอสมควรนะครับก็ฝาก เชิญพี่น้องชาวไทยนะครับว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เราจะสามารถที่จะถ่ายทอดสดทั้งโอลิมปิกและก็พาราลิมปิกได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับก็ขอให้ ติดตามเชียร์ชมนักกีฬาเรานะครับส่วนเรื่องตัวเลขต่างๆเนี่ยผมยังขออนุญาตนะครับว่ายังไม่อยากที่จะระบุแล้วก็จะไปสร้างความกดดันให้กับนักกีฬาด้วยครับ
ครับปรึกษาท่านผู้ว่าว่าได้มีการหารือกับศบคไหมตอนนี้กลับมากังวลอีกไหมกับโควิดอีกรอบหนึ่งตอนนี้จะมีการจำกัดอะไรกันไหม
มีความกังวลก็ต้องยอมรับนะครับว่าแผนการปลดล็อกดาวน์แผนการ ผ่อนผันในมาตรการต่างๆเรื่องกีฬาเนี่ยต้องหยุดชะงักไปนะครับเรากำลังดูสถานการณ์เรามีการประชุมกับศบคทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ประชุมกันนะครับก็มีความกังวลในเรื่องของการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้น เราจะรู้นะครับเหตุการณ์ที่เป็นสถานการณ์จริงๆเนี่ยนะครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับประมาณวันที่25นะ25 26แล้วเนี่ยเราจะมากรองอีกทีว่าจะมีการระบาดรอบ2ไหมจะต้องปรับยุทธวิธีการจะต้องปรับมาตรการต่างๆในการแข่งขันการจัดการกีฬาหรือไม่นะครับในชั้นนี้เราก็ยังไม่เสนอมาตรการเพิ่มเติมนะแต่ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเพิ่มด้วยนะเช่นตัวจำนวนผู้ชมนะก็ยังคงเอาไว้เหมือนเดิมนะครับในกีฬาอย่างฟุตบอลก็ 50% นะไม่ได้มีการล็อกตัวเลขเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงนะรอดูสถานการณ์ปลายเดือนนี้ก่อนครับ
อีกนิดครับเรื่องฝุ่นมีคำแนะนำอะไรกับประชาชนไหมครับช่วงนี้ครับออกกำลังกาย
ตอนนี้ก็ขอนะครับเรื่องของโดยเฉพาะนะครับเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปบ้างแล้วกิจกรรมการวิ่งนะครับกิจกรรมที่จะต้องอยู่นอกบ้านนะครับไม่ว่าจะวิ่งว่าจักรยานก็ตามนะครับก็ขอให้หลีกเลี่ยงระมัดระวังนะครับแล้วก็ดูติดตามสถานการณ์ของฝุ่นให้ถี่ถ้วนนะครับเพราะว่าจะเป็นอันตรายได้นะครับโดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์การแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนะผมก็ยังมีความกังวลนะครับก็ให้ เจ้าหน้าที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้คอยติดตามประสานงานกับผู้จัดการแข่งขันนะว่าอากาศมีความเหมาะสมที่จะวิ่งได้หรือไม่นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดครับ
ท่านผู้ว่าครับเห็น